พ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีมากๆครับสวัสดีครับ เมื่อวาน มีเรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเราฟังสักเล็กน้อยนะครับ เมื่อวานนี้ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเขามีการเคลื่อนตัวออกจากมหาวิทยาลัย แต่เดิมตอนที่ผมประชุมกับ คณะอธิการบดีว่าเราจะ ประมาณการให้มีนิสิตเนี่ยมาร่วมชุมนุมสักประมาณเท่าไหร่ เราก็คูณตัวเลขกันปรากฏว่าก็ได้สัก 3,000 คน ก็คิดว่าน่าจะมากแล้ว แต่พ่อแม่พี่น้อง ก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ชาวจุฬามากันเป็นหมื่นเลยครับ หัวขบวนเนี่ยไปถึงสี่แยกมาบุญคลอง แต่ท้ายขบวนยังอยู่ภายในรั้วมหาวิทยาลัย วันพรุ่งนี้ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็จะเคลื่อนไหวมสวเขาก็จะเคลื่อนไหวเหมือนกัน ถ้าทุกมหาวิทยาลัยเคลื่อนไหวพร้อมๆกัน แล้วก็มาต่อแถวยาวไปด้วยกัน จากสนามหลวงเนี่ยทะลุไปถึง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเลยครับ คำถามก็คือว่า ถ้าเรายาวกันขนาดนั้นเนี่ย ทำเนียบรัฐบาลกับรัฐสภาจะไปอยู่ที่ไหน ก่อนที่ผมจะมาขึ้นเวทีนะครับพี่น้องครับ มีคนสุรินทร์เนี่ยผมเป็นคนสุรินทร์นะครับโดยพื้นเพ หัวเราะเชียร์คนสุรินทร์ ไหนขอเสียงคนสุรินทร์หน่อย คนสุรินทร์เนี่ยออกรอเรือชัด จ่าประสิทธิ์ก็ออกรอเรือชัด คนสุรินทร์ก็ฝากว่าคนสุรินทร์ขณะนี้มีความรู้สึกสองอย่างครับ อย่างที่หนึ่งคนสุรินทร์รู้สึกเจ็บแค้น อย่างที่สองคนสุรินทร์รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมีสองอย่างปนกัน ความรู้สึกเจ็บแค้นคืออะไรครับ ขณะที่ก็อภิปรายกันในสภาดีๆเนี่ย จ่าประสิทธิ์ก็ลุกขึ้นยกมือขอประท้วงกับท่านประธาน คนสุรินทร์ขณะนี้เขามีสัญลักษณ์พิเศษครับท่านจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับ พอขณะมีการอภิปรายเนี่ยเมื่อจ่าประสิทธิ์ยกมือปุ๊บคนสุรินทร์ยกตีนปั๊บเลยครับ ผมเอง ไม่ใช่คนพูดหยาบคายนะครับ พยายามนึกว่าจะใช้คำอะไรที่เหมาะคำว่าตีนมันนึกไม่ออกจริงๆทีนี้มันก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว พอเมื่อไหร่ที่มีการประชุมสภาเนี่ยชาวสุรินทร์จะนั่งดูอยู่หน้าโทรทัศน์ พอจ่าประสิทธิ์ลุกขึ้นยกมือปั๊บตีนก็ยกขึ้นมาทันที อันนี้เป็นความ คับแค้นใจแล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของคนสุรินทร์นะครับ แต่มันมีความน้อยเนื้อต่ำใจครับ เพราะคนสุรินทร์เดินไปที่ไหนเนี่ยก็จะไปเจอคนที่รู้จัก คนที่รู้จักก็จะถามว่าเอ้ามาจากไหน พอคนสุรินทร์บอกว่ามาจากเมืองสุรินทร์เขาจะพูดว่าอ๋อบ้านของจ่าประสิทธิ์หรือ พอบอกบ้านของจ่าประสิทธิ์คนสุรินทร์เขาน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ เขาบอกว่าทีหลังถ้าเจอเขานะครับถามว่ามาจากไหนแล้วก็ตอบว่ามาจากสุรินทร์ก็บอกว่าอ๋อ คนบ้านเดียวกับหงาคาราวานนะสิ คนบ้านเดียวกับจาพนมนะสิ เลือกให้ดีนะครับบอกเขาว่าคนบ้านเดียวกับครูหยุย พ่อแม่พี่น้องครับ ความจริงบนเวทีของการเมืองเนี่ย ผมอยู่ในรัฐสภามาอาจจะไม่นานเท่า ท่านสุเทพ แต่ในสภา13 ปีเนี่ยมันก็บอกอะไรหลายอย่างเหมือนกัน ในสภามันจะมีคำอะไรที่มันเกิดขึ้นมาเป็นคำคมเนี่ย เขาจะเรียกว่าเกิดวาทะทางการเมือง ท่านนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยได้สร้างวาทะทางการเมืองไว้ คำคำหนึ่ง ก็คือคำว่าโจรกระจอก วาทะทางการเมืองคำนี้นะครับ มันไม่ได้มาเฉพาะวาทะนะครับ มันนำมาซึ่งความรุนแรงที่เข้าไปยิงฆ่าคนในกรือเซะ ท่านอย่าลืมนะครับ มนุษย์เนี่ย พอถูกรังแก มนุษย์พอถูกรังแกเนี่ยเขาจะลุกขึ้นสู้ นับตั้งแต่วาทะคำนั้นว่าโจรกระจอกคำเดียวเนี่ย ทำให้ขณะนี้ คนที่ชื่อทักษิณชินวัตรต้องหนีหัวซุกหัวซุน ถ้าคำภาษาไทยนะครับ คำภาษาไทยเขาใช้คำว่าเร่ร่อนจรจัด พี่น้องจะใช้คำว่าจรจัดคำเดียวไม่ได้ เพราะเร่ร่อนเขาใช้กับคนจรจัดเขาใช้กับสุนัข ฉะนั้นต้องบอกว่าท่านเร่ร่อนสัญจรไปยังที่ต่างๆวาทะทางการเมืองวาทะเนี่ยทำให้ท่านอยู่ไม่ได้ณวันนี้น้องสาวสร้างวาทะการเมืองใหม่อีกแล้ว เขาพูดว่ายังไงครับพี่น้องครับ เมื่อ อ่านแถลงข่าวซึ่งทุกคนใจจดใจจ่อว่าจะพูดว่าอะไร นายกคนสวยของพี่ปองนะครับ ก็บอกว่า กฎหมายมันออกมาดีๆแต่คนไปปลุกระดมบิดเบือนข้อเท็จจริงของกฎหมายกันหมดเลย พอฟังแล้วนะครับ พอเราฟังเนี่ยเรารู้สึกยังไงครับ พวกเรานั่งอยู่นี่เป็นควายได้ยังไง อาจารย์มหาวิทยาลัย อธิการมหาวิทยาลัยลงชื่อคัดค้านกฎหมายฉบับนี้อธิการเหล่านั้นเป็นควายหรือยังไง นิสิตนักศึกษาหรือแม้กระทั่งเด็กนักเรียนอาชีวะเมื่อสักครู่เนี่ย เขาเข้าใจถ่องแท้เขาว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย เป็นกฎหมายที่ วิปริตที่สุด มันมีกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่ค้างอยู่ในสภาไม่ออกสักทีเลย เป็นกฎหมายที่สำคัญกว่ากฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้อีก ก็คือพระราชบัญญัติสงเคราะห์สัตว์ยากไร้ กฎหมายแบบนั้นมันช่วยนะครับมันช่วยชีวิตสัตว์ที่อนาถาสัตว์ที่ยากไร้ที่ลำบากลำบนทั้งหมดยังมีคุณค่ามากกว่า จดหมายล้างผิดให้โจรซะด้วยซ้ำไป พี่น้องครับ พี่น้องครับ เด็กๆก็ถามผมนะที่หมู่ที่ว่าครู ถ้ากฎหมายฉบับนี้มันมีความหมายว่ายังไง หนูฟังวิทยุเนี่ยก็บอกว่าคนทำผิดก็ไม่ต้องรับผิด คนเผาบ้านก็ไม่ต้องรับผิด คนโกงก็ไม่ต้องรับผิดต่อไปนี้หนูจะเอาไม้ขีดเผามูลนิธิหนูก็ไม่ต้องรับผิดใช่ไหมเปล่า โอ้ ลำบากลำบาก ไม่รู้จะตอบเขายังไง ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ แต่มันมีเรื่องสำคัญครับ ที่อยากจะพูดกับพี่น้อง ซึ่งเป็นคำถามที่มันอยู่ในใจที่ต้องถามกันนะครับ พระราชบัญญัติฉบับนี้ หลังจากพวกเราลุกขึ้นมาทีละจุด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  มันก็เริ่มจะสะดุด ไอ้วุฒิสมาชิกจำนวนหนึ่งแต่เดิมก็โอ้โหเต็มที่ว่ายังไงต้องรับกฎหมายฉบับนี้มาแน่เพราะว่ารางวัลในการลงสมัครเลือกตั้งวุฒิมันรออยู่ แต่พอขึ้นมากๆเขาหยุดทันทีเลย พวกเรานั่งในที่นี้เนี่ยก็คงจะมีความรู้นะครับ ว่าพอวุฒิสมาชิกลงมติเข้าใจว่าจะเลื่อนมาเป็นวันที่8เขาไม่เป็นวันที่11ละ วันที่8เนี่ย วุฒิจะเปิดประชุมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ก็จะมีการเอากฎหมายฉบับนี้เข้ามาแล้วก็มีการพูดกันอภิปรายกัน แล้วสุดท้ายก็จะมีการลงมติ ตีกฎหมายฉบับนี้ตกไป พี่น้องครับ กฎหมายฉบับนี้พอมันตีตกเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ กฎหมายจะถูกกุญแจมามัดเอาไว้ ใส่ไปในตู้เซฟ ขังเอาไว้ในนั้น180วัน ประมาณ6 เดือน180 วัน หลังจากขังเสร็จวุฒิสภาก็จะเอาตู้เซฟที่ใส่กฎหมายฉบับนี้พร้อมกุญแจเนี่ยไปส่งให้ทางฝั่งผู้แทนราษฎร ฝั่งผู้แทนราษฎรเนี่ยก็นับนอนรอวันรอไปจนครบ180 วัน ไม่กี่วันนี้จ่าประสิทธิ์บ้านผมอีกแล้ว น่าอายจัง บอกว่าเดี๋ยวเธอพอครบ180 วันเนี่ยจะเอากุญแจไปไขจดหมายฉบับนี้ แล้วก็บอกว่า ผมจะ ยื่น ขอพลิกฟื้นกฎหมายฉบับนี้ที่มีโดยมีสมาชิกผู้แทนราษฎรลงชื่อแค่20 คนเท่านั้นเอง มันก็จะกลายเป็นกฎหมายผีดิบที่ฟื้นคืนชีพได้ครับ คำถามนะครับพี่น้องคำถามที่สำคัญที่สุด เราถามว่าเราจะเชื่อใจเขาหรือเปล่า ถ้าเราไม่เชื่อเป่านกหวีด โอ้ เป่าจนขาดใจเนี่ย โอเคครับ นั่นแสดงว่าฉันทามติในที่นี้เราไม่เชื่อใจเขา เราจะทำยังไงอ่ะ สู้เปล่า ลำบากแล้วลำบากแล้ว เราจะสู้เนี่ยกฎหมายฉบับนี้เขาเรียกว่ากฎหมายที่เขาดันสุดซอยใช่เปล่าครับ ฉะนั้นวันนี้เราต้องเดินทะลุซอยแล้วล่ะครับ สู้เปล่า สู้เปล่า เอาละครับ เป็นฉันทามติร่วมกันว่าเราจะเดินทะลุซอย ผมขออนุญาตครับ เนื่องจากเราจะมีคิวเยอะมากเลยผมขออนุญาตอ่านบทกลอนสักทีเถอะผมก็เป็นศิลปินนะคนสุรินทร์ก็เป็นศิลปิน ถ้าพอใจแล้วก็เป่านกหวีดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หากสังคมก้มหัวกลัวสิ่งผิด อนาคตย่อมมืดมิดจิตหม่นหมอง หากสังคมระดมสู้ผู้ครอบครอง แสงสว่างที่ลางรองจะผ่องไกล หากสังคมก้มหน้าไม่กล้าสู้ หากสังคมก้มหน้าไม่กล้าสู้ จะมองดูผู้คนณหนไหน อนาคตจะหมดสิ้นทั่วถิ่นไทย คนจันไรจะได้ดีมีพลัง ท่อนสุดท้ายนะครับ หากสังคมระดมสู้อยู่เนืองนิด ปกป้องสิทธิ์มีชีวิตมีความหวัง รีบลุกร่วมร่วมรุกปลุกพลัง ลุกขึ้นสร้างหนทางต้านมารของเมือง ลุกขึ้นสร้าง หนทางต้านมารของเมือง สวัสดีครับแล้วพบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณKruYuiนะครับ ครับเนื่องจากเวทีนี้เป็นเวทีของประชาชนนะครับต่อจากนี้